สวัสดีครับ ผมบาสครับ สุรศักดิ์พิพิธทองครับ ต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ ผม แรกเริ่มเดิมทีครับ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ นะครับ หลังจากที่ได้ รับการเรียนการสอนมาจากรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้ ออกมาทำงานอาชีพ เป็นพนักงานบริษัทนะครับ จนปัจจุบันเล็งเห็นว่าอาชีพเกษตรเนี่ยเหมาะสมกับบ้านเราด้วยตัวเราเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ เราจึงนำเอาตัวแพะมาเลี้ยง นะครับ เมื่อนำแพะเข้ามาเลี้ยงแล้วเนี่ยเราเลี้ยงเป็นแล้ว สุดท้ายมาเรามองดูว่า ปัจจุบันเนี่ยเราพึ่งพาหลักการส่งออกเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เป็นที่ทราบกันดีครับ ในส่วนของ โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทำให้ประเทศนี้ไม่สามารถส่งออกสินค้าไปได้ ทางเรามีการพัฒนาตนเอง นะครับ ต้องพัฒนาตนเองขึ้นมา โดยการที่เรา นะครับได้ไปได้รับการ ถ่ายทอดความรู้นะครับ ได้รับการอบรมนะครับ หลักสูตร เอ็น อี ซี นะครับของอุตสาหกรรม ภาคสามนะครับจังหวัดพิจิตรแต่ที่อบรมที่จังหวัด Chainat นะครับ ก่อนหน้านั้นความคิดเป็นศูนย์ครับ มุมมองต่างๆไม่มีครับ ประกอบกับว่าเราลองไปเรียนแล้ว ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์กับเราอย่างไร แต่ณวันที่ไปเรียน ก็พบว่า หลักการตลาด หลักแนวคิด นะครับรวมถึงเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นผู้ประกอบการเข้ามาอยู่ในห้องอบรมห้องเดียวกันนั้น มันไม่ได้แค่ในวิชาครับ แต่มันได้ connection ซึ่งเป็นที่มาของสินค้าที่ผม จะนำมาให้ท่านดูในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าแพะที่ส่งไปจากประเทศไทยไปต่างประเทศนั้น พบว่ามีแพะบางส่วนที่ยังคงต้องหลงเหลืออยู่ แพะชนิดนี้เป็นแพะที่มีอายุ พอสมควร ซึ่งไม่ตรงกับตลาดที่ต้องการของต่างประเทศมากนัก จึงเล็งเห็นเรื่องการแปรรูปเนื้อแพะ รวมถึงแปรรูปน้ำนมแพะขึ้นมา เลยได้ออกมาเป็นลักษณะ ตัวนี้นะครับ นี่คือ Crispy Mare นะครับ เป็นชื่อสินค้า Crispy Mare เป็นเนื้อแพะทอดนะครับ สลัดน้ำมัน คุณค่าของเนื้อแพะนั้นเป็นที่ทราบดีครับ เนื้อเส้นใยที่ละเอียดอ่อนกว่า ไขมันที่น้อยกว่า และเป็นไขมันที่มีประโยชน์ เหมาะสำหรับทุกเพศและทุกวัย เป็นเนื้อทางเลือกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ควรมองข้าม เนื้อชนิดนี้ สิ่งสำคัญ ปัจจุบันนี้พื้นที่แปลงเกษตรต่างๆในประเทศไทยเรานั้น ปลูกพืชฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เปลี่ยนแปลงพื้นที่เล็กๆน้อยๆครับ มาเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจตัวนี้ แล้วสามารถแปรรูปได้ มูลของเขาก็นำมาเป็นปุ๋ยลงมาในพื้นดินได้ เมื่อท่านเลี้ยงในพื้นที่อินทรีย์ สัตว์ท่านก็จะเป็นสัตว์อินทรีย์ ฉะนั้นพืชที่ท่านปลูกก็จะเป็นอินทรีย์ตามไป ท่านไม่ต้องเสียเวลากำจัดวัชพืช ท่านสามารถนำสัตว์ตัวนี้ไปเลี้ยงได้ เลี้ยงง่ายใช้พื้นที่น้อย ทนแล้ง ผมหวังว่าโครงการ เอ็น อี ซี ที่สอนให้ผมมีในวันนี้ เป็นโครงการที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกๆท่านที่ชมในวันนี้นะครับ ไปเรียนกันเยอะๆ ท่านจะได้อะไรมากกว่าที่ท่านคิดเยอะมากครับ การวางแผนการตลาด การ การดำเนินการทำราคาสินค้า connection ต่างๆที่มีหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่พร้อมต่อยอดไปถึงขั้น professional ผมหวังว่าวิดีโอคลิปคลิปนี้จะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการหลายๆท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญที่รัฐบาลเองส่งเสริมมาในจุดนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีไม่มีมูลค่าที่ต้องเสียตังค์แพงๆไปเรียนเลยครับ ขอบคุณครับ